ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่เป็นแฟนคนแรกของบีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นขอตอบเลยค่ะ
แฟนคนเก่าอ่ะเขามาส่งพี่อ่ะแฟนคนใหม่เห็นไหมหรือไม่เห็นไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นจ้ะ
อยากรู้ชื่อเพลงที่เขาแต่งให้อ่ะ2 เดือนหลังจากนั้นนะแฟนจับได้ไหมว่าทำ
ไม่ได้ค่ะทุกวันนี้ก็ไม่ได้หรือเขารู้แล้วเขาไม่พูดไม่รู้
ผู้ชายคนนั้นเป็นชายแท้หรือเป็นเกย์
เก้ง
ฮะ
เก้ง
ลองทายดูสิว่าการรวมตัวของเรา5คนเนี่ยเราวัดมาจากอะไร
ความตอแหลค่ะ
ใน5คนเนี้ยใครน่าจะเป็นคนที่แบบคลั่งรักที่สุด
มันเป็นคำตอบที่เราไม่ต้องคิด
ก็ถ้าเรามีแฟนดีเราก็ต้องคลั่งดีค่ะ
แล้วคิดว่า5คนเนี้ยใครมีความลับเยอะสุด
ใช่พี่
หนูเดาว่าบี
โอ้โหหนูเล่าให้พี่ฟังหมดทุกเรื่องเรื่องวันนี้จะมาเล่าวันนี้หนูก็พี่ก็รู้แหม
อีบีบอกทุกอย่างกับทุกคนในโลกใบนี้
วันนี้เราจะมาเล่นเกม True or Fake ก็คือเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
กติกาเราจะให้ทุกคนได้เล่าเรื่องของตัวเองหนึ่งเรื่อง เมื่อเล่าเสร็จจะให้เวลากับเพื่อนๆคนอื่นได้ถามข้อมูลเพิ่มเติมภายใน1นาทีแล้วตอบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
เกณฑ์การให้คะแนนถ้าผู้เล่นทายได้ถูกต้องจะได้รับ1คะแนนแต่หากผู้เล่าตีเนียนปั้นเรื่องได้สำเร็จจนไม่มีใครทายถูกเลยผู้เล่าก็จะเป็นฝ่ายได้คะแนนนั้นไปแทน
คือเรื่องเนี้ยมันเกิดเมื่อตอนแบบ 3-4 ปีก่อน
อันนี้คือ
ช่วงประมาณปี3ปี4ตรงที่ฉันมีแฟนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมีแฟนคนแรกใช่ไหมแล้วที่เนี้ยวันนั้นเรานัดเจอกันที่ BTS ห้วยขวางเพื่อที่จะไปตลาดรัชดาด้วยกันรัชดาอยู่ห้วยขวางปะวะแล้วก็ไปกินหมูกระทะไปกินอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วตอนคืนกลับมา ทีนี้หนูก็เลยแบบมีนอนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแหละเสร็จปุ๊บใช่ปะพอเขานั้นเขาได้เข้าเข็มอ่ะ
ทำไม
ผู้ชายเขาก็เสร็จใช่ไหมพอเขาเสร็จปุ๊บเขาก็ลุกไปเข้าห้องน้ำเราก็รู้สึกว่ามันมีกลิ่นอะไรวะกลิ่นแปลกๆกลิ่นอะไรเหม็นแบบหนูก็เลยลุกขึ้นมาดูปรากฏว่า ขี้แตกก็คือแบบเราไม่รู้ว่าเราอะไปแจกทองผู้ชายตอนไหนแล้วทีเนี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอายหนูก็เลยเอาผ้าปูที่นอนนั้นอะลงไปซัก คือหนูก็เลยบอกเขาว่าเมื่อกี้เอาผ้าปูที่นอนลงไปซักนะเพราะว่าเลือดมันไหลอะไรอย่างเงี้ย
เลือดไหลวะ
แต่จริงอ่ะเยอะมากรีคู่เยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาไปซักอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงให้การถามนะฮะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่เป็นแฟนคนแรกของบีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นขอตอบเลยค่ะ
อยากรู้แบบ react เขาตอนที่แบบ บีบอกว่าบีเอาผ้าไปซักอะ
เขาก็ไม่อะไรเหมือนเขาก็เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่พูดอะไรนะเขาไม่เป็นอะไรนอนตรงนี้ไปก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นคือเขาเลิกคบกับบีเลยป่ะ
เขาก็เรียกมาหาตลอดนะพี่ใบเขาก็เรียกมาหาตลอดนะพี่ใบ
เนอะหมอ
เฮ้ย
ที่เอาผ้าไปซักอะเวลาประมาณกี่โมง
ตี 2
ซักที่ไหน
ซักที่ไหน
จากข้างล่างตึก
หมดเวลา โอเค ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 เปิด
เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่อง
ผู้ชายคนนี้คือผู้ชายที่เป็นแฟนคนแรกของบีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นขอตอบเลยค่ะ
จริงค่ะจริงค่ะจริงค่ะ
ฉันบอกแล้วว่ามันไม่ยากถามก่อนว่าทำไมถึงคิดว่ามันหลอก
ก็คิดว่าเรื่องนี้มันเกินไปกว่าที่จะเอามาออกอากาศ
หนูจะบอกว่าอะไรรู้ไหมที่หนูยอมรับที่มาเล่าเพราะว่าหนูอยากจะบอกว่าแบบ LGBT หลายคนเจอปัญหานี้พี่ใบคือแบบบางคนไปกินหมูกระทะหรือบางคนทำความสะอาดมาดีแล้ว แต่มันก็ยังมีความผิดพลาดอยู่แต่จะบอกพวกไอ้เต้าหลุดทั้งหลายแบบเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติหนูรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าบางทีอ่ะลุกก็อาจทำแบบให้รับรู้สึกว่าแบบ fail เขา fail เขาก็แบบเขาก็ไม่กล้ามีเซ็กหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ เรื่องนี้เขาบอกว่าแซ่บของผู้หญิงคนนี้
โกหกค่ะคนเนี้ย
ก็คือว่า ตอนคบแฟนนักดนตรีอ่ะคือต้องไปนั่งเฝ้าทุกวันเวลาเขาเล่นดนตรีอะไรเงี้ยทีเนี้ยมีวันหนึ่งก็คือว่ามันนานมันหลายชั่วโมง ดันเจอกับแฟนเก่าที่ผับ
แฟนเก่าของเราเอง
ของเราเองเขาก็เหมือนมาดื่มนานแล้วอะไรเงี้ยทีเนี้ยพอเราเห็นเขาก็ มองหน้าแล้วก็แบบทักทายปกติ
เหมือนจะเดาได้เลย
เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าอ้าวแล้วมานั่งทำอะไรอะไรเงี้ยอ๋อมานั่งรอแฟนแฟนเล่นดนตรีอยู่เขาก็พอดีจะไปกินต่ออะไรเงี้ยนานปะล่ะรอนานปะล่ะเพราะว่าบ้านอยู่ใกล้อะไรเงี้ยก็ไปก็ได้พอขึ้นรถปุ๊บก็ไปกับแก๊งเพื่อนเขามันไม่ได้ไปกันแค่2คนไงก็นั่งกินอยู่หน้าบ้านแป๊บหนึ่งนี่ก็แบบเข้าห้องน้ำปุ๊บก็มองไปห้องก็ทำใหม่อะไรอย่างงี้เมื่อก่อนนี้คือเราเคยมาบ้านแฟนเก่าอยู่แล้วแต่นี้ก็คือแบบบ้านเขาทำใหม่นี่ก็ถามเขาว่าอ้าวห้องทำใหม่หรออะไรเงี้ยเขาบอกใช่ก็เลยแบบชวนเขาแบบขอดูห้องหน่อยได้ไหม
เราอะขอเขาดูด้วยไม่ใช่เขาชวนดู โอ้โห
พอเข้าปุ๊บก็มองคอมมองอะไรอย่างงี้ไปพอเสร็จปุ๊บก็เลยบอกว่าแกแบบช่วงเนี้ยแบบเป็นไรไม่รู้ว่าปวดคออะไรอย่างเงี้ยปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่บุกนะ
เขาก็เลยแบบมานวดพอนวดปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าแกก็หลังแข็งเหมือนเดิมเนาะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ตอนคบกันเขาจะรู้ไงเสร็จปุ๊บไปไปมาเขาก็แบบ เออเหมือนเดิมเลยเนาะกลิ่นน้ำหอมเหมือนเดิมยังแต่งตัวเหมือนเดิมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเถิดไง
อ่า อ่า
วันนั้นก็เลยแบบมองเท่งไปพอมองเท่งเสร็จปุ๊บแฟนที่เป็นมือ
เออ
นักดนตรี
เบสก็โทรกลับมา
อี
เรา
มองเท่งคืออะไรอ่ะพี่อ๋อโอเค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 
การอะ
อ๋อโอเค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 หนูไม่รู้อะไรคือมองเท่ง
นอนกับเขานั่นแหละเอาง่ายๆเออเสร็จปุ๊บพอเปลี่ยนชุดอะไรปุ๊บเฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องกลับแกต้องไปส่งเราอะไรเงี้ยมันก็บอกเฮ้ยขอโทษอะไรเงี้ยแบบเป็นอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดแบบถ้าเขารู้ล่ะอะไรเงี้ยก็บอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกก็รู้กันสองคนอยู่แล้วอะเออไม่เป็นไรหรอกก็รู้กันสองคนอยู่แล้วอะพอมันไปส่งปุ๊บแฟนนักดนตรีมันลงมาจากเวทีมันก็โมโหมันก็บอกว่าเออทำไมไม่รับสายแม่อะไรเงี้ยก็บอกว่าอ๋อไปเข้าห้องน้ำมานานแล้วนะที่โทรไปอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าก็ปวดท้องอะ มันก็บอกเออเออเออนั้นกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่คือแบบก็คือรอดอะวันนั้นอะ
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วไป
ผับอยู่ที่ไหนผับอยู่ที่ไหน
เกษตรนวมินทร์
บ้านแฟนเก่าอยู่ที่ไหนบ้านแฟนเก่าอยู่ที่ไหน
อยู่ตรงเกษตรนวมินทร์บุญถาวรเลย
แฟนคนเก่าอ่ะเขามาส่งพี่อ่ะแฟนคนใหม่เห็นไหมหรือไม่เห็น
ไม่เห็นจ้ะ
ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่เห็นจ้ะ
แฟนคนปัจจุบันเขารู้เรื่องนี้ไหม
ณปัจจุบันนักดนตรีก็ยังไม่รู้
ไม่มีเหรอ อ๋อยังหูแรง
จริงเหรอ
แล้วระหว่างที่พี่กลับ
แซ่บ
อืม
ไปที่บ้านเขาอะใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าที่จะกลับมา
ใช่อันนี้อยากรู้
ประมาณชั่วโมงนึงประมาณ
อ๋อชั่วโมงนึง
อ่างั้นถามว่านักดนตรีอ่ะเล่นเครื่องอะไร
เออ
มือเบสเขาเป็นมือเบส
มือเบส
หมดเวลา
อุ้ย
อุ้ยก็จะถามคำถามนี้เลยอ่ะอีกคำถามหนึ่งได้ป้านิดเดียวใครแซ่บกว่ากันเหรอ
ไม่ตอบไม่ให้ตอบไม่ให้ตอบคิดว่าเรื่องของพี่ปอเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอก3
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
2 1
On air ไปนี่คือแบบ on air ไปนี่คือแบบไม่มีเลยนะเนี่ย
และเดี๋ยวเราจะให้พี่ปอเฉลยว่าเรื่องนี้เรื่องจริงหรือเรื่องหลอก
อันเนี้ยเริ่ม acting แล้วอันเนี้ย
Acting
เออ acting มา acting
ที่กลับไปที่บ้านเขาอะใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าที่จะกลับมา
อืม ใช่อันนี้อยากรู้นักดนตรีอ่ะเล่นเครื่องอะไร
แฟนคนปัจจุบันเขารู้เรื่องนี้ไหม
เรื่องนี้สรุปว่าจริงหรือหลอกหลอกหลอก
มันไม่น่า
ซึ่งเรื่องนี้มันมีเค้าโครงจากเรื่องจริงบ้างไหมพี่ปอ
ใช่ ผู้อ่ะชวน
อ่า
แต่เราไม่ได้ชวนผู้
เออสุดปัง
ใช่สุดปังแต่ก็ยังโสดอยู่ค่ะ
เออ ไม่
แม่ขายของ
แต่ตอน
สุดแซ่บ
ยังมันเป็นเรื่องสมัยแบบวัยรุ่นเชื่อว่าทุกคนนะมันจะต้องเคยมียุคทองของตัวเองเว้ย
อ่า
ใช่
ช่วงที่แบบอะไรก็ไม่รู้กูสวยเหลือเกินอะ ซึ่งตอนนั้นน่ะพี่อยู่ม.4 เว้ยกลับไปดูตัวเองก็ไม่ได้คิดว่าสวยเลยนะแต่คืนนั้นเราสวยมาก แล้วคืนนั้นเป็นวันฮาโลวีนก็ไปเที่ยวผับซึ่งจริงๆมันยังเข้าไม่ได้รุ่นสมัยพี่มันจะไม่ที่20มันจะเป็นอายุ 18แต่ว่าพอดีว่าผับนั้นมันเป็นแบบ
อืมอืม
pub and restaurant เป็นร้านอาหารแม่เพื่อนอ่ะเป็นหุ้นส่วนเราก็เลยแบบไปได้มันจะมีวิชาวิชาหนึ่งเขาให้ทำโครงงานโครงงานคือจะต้องทำ magazine กลุ่มหนึ่งอะต้องทำหนึ่งเล่มซึ่งหัวข้อใน magazine นั้นน่ะเราจะต้องไปสัมภาษณ์
อืม
ใครก็ได้ที่แบบมีชื่อเสียงหรืออะไรเงี้ยมันก็ยังเด็กอยู่เราก็ยังไม่มี
อืม
connection อะไรมากมายวันนั้นก็ไปเที่ยวมันก็จะเป็เป็นวงดนตรีเล่น
อืม
ซึ่งวันนั้นน่ะมันมีศิลปินคนหนึ่งไปเล่นที่ร้านเขาก็ร้องอยู่บนเวที เราก็แบบเด็กวัยรุ่นน่ะทั้งร้านก็คือโต๊ะฉันแซ่บสุดแล้วอะเพราะว่า มันเป็นร้านที่แบบค่อนข้างมีอายุนิดนึงเออก็คือเต้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเด่นก็อาจจะเด่นเขาก็มองมา เขาก็มองมา เราก็แบบ เอ้ยไม่สนใจอะไร เราก็แบบ เอ้ยไม่สนใจอะไร
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
พอนางลงเว้ยนางลงมาคือผับมันไม่ใหญ่มากดังนั้นน่ะมันก็คือใกล้ชิดกันเดินเขาก็เดินสวนมาที่โต๊ะ แต่แวบนั้นน่ะยังไม่ทันแรดยังไม่ทันแรดแต่คิดแค่ว่า เฮ้ย เราขอเขาสัมภาษณ์ลงโครงงานวิชาดีกว่า แต่ว่าด้วยความเมาความอะไรมันก็กล้าเข้าไปคุยนึกออกปะอยากขอสัมภาษณ์พี่ได้ไหมก็เห็นเขามองมาเขาต้องแบบ friendly กับเราในระดับนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเอาสิอะไรอย่างเงี้ยสมัยนั้นยังไม่มีมือถือเลยมีแค่เพจเขาก็บอกว่าอ่ะงั้นเอาเบอร์พี่ไป เราก็ได้เบอร์แล้วเราก็ไม่สนใจอะไร แต่เขาก็คือยังแวะเวียนนะ ก็คือเราก็เต้นอยู่กับเพื่อน
สวยมากเอา
อ่ะ
จริง
จริง
สวยมากจริง
สวยจริง
เสร็จปั๊บ
ๆ
ผับมันปิดเร็ว แต่มันมีผับใหญ่ชื่อดังมากที่อยู่สุขุมวิทซอยเดียวกัน ก็ไปต่อ เสร็จปั๊บเต้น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 อยู่ เจอศิลปินอีกคนนึง แต่พอดีว่าคนนี้เราเคยรู้จักจากเพื่อนเรามาก่อนแต่ไม่เคยสนิทเหมือนเคยไหว้ครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ก็คือคิดในใจด้วยความที่ว่า
อ่าฮะ
ถ้าคนนั้นพลาดอ่ะ กูขอไว้อีกคนดีกว่า เออ ก็เข้าไปเอาพี่สวัสดีค่ะจำได้ไหมเนี่ยเป็นเพื่อนนี่นี่นะ เอ้ยจำได้ดีอะไรเงี้ยจะขอสัมภาษณ์หน่อยนางก็บอกว่าเอาเบอร์เพจมาก็ได้ เดี๋ยวเขาส่งข้อความมา นี่ก็คือแบบอ้าวคนนี้กูชวดแน่นอน เพราะว่าใครจะไปจำได้วะอยู่ก็เมาอ่ะก็ให้ไปพอให้ไปเสร็จก็เต้นนางก็คือมาเต้นด้วยสักพักคนแรกอ่ะนักร้องอ่ะตามมา
อ่า
เต้นไปเต้นมากับทั้งคู่โต๊ะนี้ทีโต๊ะนั้นทีสักพักผู้ชายเขามองกันไปมองกันมา ไปต่อยกันหน้าร้าน
ว้ายโอ้ยสวยยิ่งกว่า
อยากยกอยากยกละ
หนึ่งในคนนั้นน่ะสุดท้ายก็คือมาเป็นแฟนแล้วก็คบกันมาแบบ4 ปีเลยนะแล้วก็มีแต่งเพลงให้พี่ด้วย
อยากรู้ว่าคือคนไหน
คนที่สองคนที่สอง
หวีแรงอยู่นะ
ให้เวลา 1 นาทีพร้อมแล้วไป
มา
หนูอยากรู้ว่าตอนที่เขาต่อยกันพี่ไปห้ามไปอะไร
ไม่เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาไงแต่เราก็แค่แบบเหมือนแบบ
อ่าฮะ
อืม
อ่ะแม่งแบบคอมเมนต์แล้วเสร็จแล้วสักพักเขาก็หายกันออกไปว่า
แล้วหลังจากนั้นเขาติดต่อพี่มาตอนไหนคนที่เป็นแฟนอะ
คนที่เป็นแฟน2 วันให้หลังเขาเพจมาแต่อีกคนนึงอ่ะก็ยังติดต่อนะ
เอ้า
อ่าแต่ว่าเราไปเลือกคนนั้นถูกปะคน
เราเลือกคนที่เพจ
คุยกันนานไหมกว่าจะเป็นแฟน
คุยกันน่าจะประมาณ2 เดือนก็คือสุดท้ายก็คือได้สัมภาษณ์คนนั้นน่ะลงหนังสือที่ส่งอาจารย์
อยากรู้ชื่อเพลงที่เขาแต่งให้อ่ะ ชื่อเพลงอะไร
ทุกคนรู้นะเอาจริง
ใช่หรอ
คนในทีมรู้เยอะนะไอเมย์อะไรก็รู้เตอก็รู้
เออ
3 2 1
หนูผิดคนเดียว
และสรุปเรื่องนี้คือจริงหรือหลอกพี่ใบ
เป็นเรื่อง
หนูอยากรู้ว่าตอนที่เขาต่อยกันพี่ใบไปห้าม
คุยกันนานไหมกว่าจะเป็นแฟน
อยากรู้ชื่อเพลงที่เขาแต่งให้อ่ะ
หลอกค่ะ หลอกค่ะ หลอกค่ะ
ที่จับได้คือต่อยกันเขาไปถึงนักร้องอ่ะพี่เขาอยู่บนเวทีอ่ะเขาไม่มีทางที่จะแบบมาต่อยกันเพื่อแย่งพี่ใบ
เออ เออเออ
ไม่แน่นะ
อ่ะ
มันก็มีเค้าโครงมาจากเรื่อง
เออ
เอาเห
จริงคือ
เออ
รอ
เจอทั้งคู่ในคืนเดียวกันจริง แต่ว่าเขาแค่ไม่ได้ตีกันแค่นั้นแหละ
นะ ว่าแล้ว
มา
เออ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 เลิศเลิศโกหกค่ะ
ยังคือความลับของหนูอะมันเป็นเรื่องแบบที่ไม่ใช่เกี่ยวกับชู้สาวอะ
อืม
แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรม
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะเราอะคบกับแฟนคนล่าสุดเนี่ยแหละแต่ว่าระหว่างที่เราคบอะช่วงประมาณ2ปีอะคือก่อนหน้านั้นน่ะเราอะทำจมูกมาแล้วนะ
อืมอืม อืมอืม
แต่ช่วงเวลา2ปีอะเรามีแผนจะแก้จมูกเราก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลอะไรเงี้ยก็ไปจบกับหมอเดิมก็คือเหมือนไปคุยกับเขาว่าแบบเอออยากจะแก้จมูกแล้วเราจะทำอะไรอีกบนหน้าได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือนางก็บอกว่าทำได้หมดเลยนะเออปากก็ทำได้คางก็ทำได้หรือว่าแบบอยากจะทำนมก็ทำได้อะไร
อ่า
เออฮะ
อย่างเงี้ยเออหนูก็แบบสนใจไงพี่เพราะว่าคือเขาอะแนะนำมันเป็นนวัตกรรม
อืม
อืม
ที่แบบว่าเอาไขมันอะมาฉีด
ตัวเองอืม
แล้วคือเราได้ผอมแล้วเราได้นมด้วยไง
อ่า
อืม
เออแล้วคือหนูก็แบบเอ้ยแล้วมันจะโป๊ไหมหมออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่าไม่โป๊เพราะว่ามันเป็นไขมันตัวเองแล้วอนาคตอะมันจะสลายไปเองเออทีนี้หนูก็เลยแบบเออมันแพงไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณ30,000กว่าหนูก็ประมาณ30,000กว่าหนูก็แบบเออมันเป็นราคาที่เราเอื้อมถึงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่า
อืม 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 อ่ะ
เออลองดูก็ได้เพราะมันก็ไม่ได้ยัดซิลิโคนอะไรเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยแก้จมูกก่อนแล้วทีนี้ก็ให้กลับไปพักฟื้น2อาทิตย์อ่ะก็คือได้แก้จมูกแล้วก็ในเวลาถัดมาก็ได้ทำหน้าอกเราก็พักฟื้นจนหายแล้วก็
อ่า
ไม่ไปเจอแฟนเลยเป็นระยะเวลา2เดือนกว่าๆ
2 เดือนกว่
ใช
เออ
า
่
หนูอะรู้แล้วตอนเนี้ย
โอเค เดี๋ยวเราจะให้1 นาทีในการถามนะถ้าพร้อมแล้วไปเลยจ้า
2 เดือนหลังจากนั้นนะแฟนจับได้ไหมว่าทำ
ไม่ได้ค่ะทุกวันนี้ก็ไม่ได้หรือเขารู้แล้วเขาไม่พูดไม่รู้
ทุกวันนี้มันหายไปยัง
เออ
อืม
มันเหลือนิดนึง
เออ
ทำไมถึงไม่บอกแฟน
ตอนนั้นน่ะหนูเป็นโรคไม่บอกใครเลยจนถึงทุกวันนี้หนูก็ไม่บอกใครเลย
หนูจะบอกข้อมูลพวกพี่พี่ปานางเคยเล่าให้หนูฟังของเรื่องเนี้ย
อย่า
ใช
เล่าเรื่องที่เราไม่ได้นะ
่แต่ พวกพี่อยู่ที่พวกพี่จะเลือกอะไรแต่หนูมั่นใจว่าหนูตอบถูก
แต่อีบีปันอีกทีหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนเดียว
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม และเรื่องนี้คือเรื่อง
2 เดือนหลังจากนั้นนะแฟนจับได้ไหมว่าทำ
ทำไมถึงไม่บอกแฟน
หนูจะบอกข้อมูลพวกพี่พี่อีปานางเคยเล่าให้หนูฟังเรื่องเนี้ย
อย่า หลอกค่ะ หลอกค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหมพี่อีฟไม่เคยศัลยกรรมอย่างอื่นแล้วนางไม่เคยแก้จมูก
นางแก้
นางไม่เคยแก้
นางแก้
เอาเหรอ
นางแก้ก็มันเคยเล่าให้ฟังว่ามันเจ็บมากไง
พี่แก้เหรอ ไม่
มึงอยู่เลย
โอ้โห
หนูรู้ว่าหนูที่หนูโปคือแบบไม่ใช่แล้วเรื่องนมอะไรก็ไม่ใช่แล้วพี่อีฟไม่เคยแก้จมูกหรือเปล่าแบบไม่เคยเล่าให้อะไรกันฟัง
รอเลย
เฮ้ยทัดหูหนึ่ง
เรื่องเนี้ยคือเรื่องจริง คือตำนานเปรูมันของหนูเอง
แล้วก่อน
เอ้าเล่าเลยเหรอ
แล้วเลยดิ
เรื่องของเรื่องคือหนูรู้จักผู้ชายในเน็ตคนนึงในโลกโซเชียลต้องพูดก่อนว่าเมื่อก่อนหนูจะไม่ได้แมนขนาดนี้หนูออกสาว
นี่แม่แล้วเหรอ
แล้วพอทีนี้หนูรู้จักกับผู้ชายในเน็ตคนนึงเขารุ่นน้องนะแล้วพอทีนี้เราไปนัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยพฤติกรรมน้องเขาจะเริ่มแบบพี่แม็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ออกให้เพราะเราโตกว่าเรามองว่าเราโตกว่า
โอ้สายเปย์
ก็บอกอ่ะซื้อเปรูแล้วก็ทุ่มกับเขาอ่ะก็ให้อ่ะก็แบบไม่เป็นไรไม่แค่ข้าวมือแรกก็ first impression อ่ะพอเสร็จปุ๊บมันก็แบบว่าเราก็เริ่มคบกันจริงจังน้องก็แบบทักมาหาพี่แม็กพอดีว่าผมต้องจ่ายค่าหอพักอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเดี๋ยวพี่โอนไปก่อนก็ได้ซึ่งเพื่อนทุกคนบอกเลยว่าเพื่อนแบบอีแม็กมึงโง่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่เป็นคนที่โลกสวยถ้าทุกคนรู้คือแบบจิตใจบริสุทธิ์แบบถ้าทุกคนรู้คือแบบจิตใจบริสุทธิ์แบบมึงเดี๋ยวเขาก็คืน
อย่า อันนี้ไม่ใช่ละ เรื่องจิตใจบริสุทธิ์คือไม่ใช่ค่ะ ตอแหลแล้วค่ะ
อ่ะทุกคนก็ห้ามแล้วแต่นี่ก็แบบเดี๋ยวโอนครั้งหนึ่งลองใจอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงครบสิ้นเดือนปุ๊บน้องก็แบบ
บิน
ไม่เป็นแต่ก็มีเหตุผล108 ที่แบบ
ไม่บินเหรอ เอ อ
ว่าแบบยังไม่สามารถพี่แม็กมันติดนู่นติดนี่อะไรอย่างงี้เนาะเสร็จปุ๊บก็ไม่เป็นไรนานๆทีกูมีผัวอันนี้คือคบได้แบบ 2-3-4 เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีจุดที่ดีนะ
เออเข้าใจ
มันก็มีจุดที่ แล้วครั้งที่3อ่ะสุดก็คือวันนั้นมันมานอนบ้านไม่รู้คิดอะไรวันดีคืนดีก็เลยแบบเดี๋ยวเช็คของหัวเตียงอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยว่าแล้ว
มึงสิ่งที่เห็นคือทองหายแต่มันไม่ได้แพงนะ2 สลึงแต่มันก็คือของแบบที่แม่ให้อ่ะ
มันแพงมันก็
คุณค่าทางใจแบบทีเนี้ยก็เลยแบบไปถามน้องเขาอ่ะไลน์ไปถามอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ พอดีว่าทองพี่อ่ะมันมีของหายอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นบ้างไหมก็เกินไปแต่สิ่งที่น้องตอบกลับมาว่าพี่ผมไม่รู้เลยว่าพี่มีทองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นคนเดียวที่เข้าบ้านกูหลังจากนั้นคือน้องอ่ะก็เริ่มแบบปลีกตัวห่างแต่เรื่องเนี้ยก็คือแบบเหมือนแบบว่านี่ก็ไม่ได้บอกแม่เพื่อนก็คือรู้บางคนเพราะว่าก็คือถ้าบอกเพื่อนคือโดนซ้ำเติม
อ่าฮะ ใช่เข้าใจ
ก็เลยกลายเป็นว่ามันอ่ะเริ่มปลีกตัวห่างแล้วมันก็ค่อยเริ่มบล็อกหนูแล้วก็หายไป
อ่าฮะ
ตามสไตล์ตามสไตล์ตามสไตล์สายโจร
ก็คือไม่มี โอกาสที่บอกเลิกผู้ชายแต่ผู้ชายหนีก่อน
โอเค เดี๋ยวเราจะให้เวลา1 นาทีในการถามนะคะ
อ่า
ถ้าพร้อมแล้วไปเลย
มาค่ะ
อ่าตอนที่โอนค่าเทอมอะไรให้อ่ะค่าหอ
ไม่ได้โอนค่าเทอมค่าหอ
อ่ะเท่าไหร่
4,000
ผู้ชายคนนั้นเป็นชายแท้หรือเป็นเกย์
เก้ง
ฮะ
เก้ง
พาเขาไปที่ห้องนอนที่พวกหนูไปใช่ไหม
ไม่บ้านนี้เพิ่งสร้างบ้านนี้เพิ่ง
อ๋อเป็นบ้านเก่า
ที่ไป2-3 ปีแต่ว่าก่อนหน้านั้น
อือฮะ
ทุกวันนี้แม่รู้ปะทุกวันนี้แม่รู้ปะแม่
อือฮะ
เรื่องทอง
รู้เรื่องทองหรือเปล่า
รู้แต่ว่าไม่ได้บอกเพียงว่าแบบโดนขโมยหรืออะไรอย่างเงี้ย
รู้
แล้วคบกันเปิดตัวปะ
ก็คือเพื่อนรู้แต่ก็คือเพื่อนไม่ชอบ
เพื่อนรู้แต่
ตอนนั้นโอนเงินยังไงอ่ะ
ธนาคารค่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนไม่ได้ต่อแหลธนาคาร
อ่าอ่าอ่า
เออ ไปเขียนให้เขาเลยที่ธนาคารถูกไหมเขียนโอน
3,000 4,000ก็ว่าไป
ไปเขียนให้เขาเลยที่ธนาคารถูกไหมเขียนโอน
3,000 4,000ก็ว่าไป
หมดเวลา
เอ้าแต่เรื่องแบบนี้ขอเล่าก่อนได้ปะหนูรู้สึกว่าต่อให้มันผิดหนูก็จะตอบจริงไว้ก่อนเพราะรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นได้กับกระเทยทุกคน
นี่ คือพยายามล็อบบี้ให้คนอื่นตอบตรงข้ามกับตัวเองป่ะ
เออ
อ่ะ
อีกแล้วว่า
เอาอีกแล้วเหรอ
3 2 1
หนูคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงมันเจอคนใกล้ตัวเยอะแล้วแบบมันชอบเกิดขึ้นกับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพศที่สาม
คือบีอ่ะเป็นคนไปขโมยของเขา <laughs> ตอนแรกอะเกือบเลือกหลอกแล้วนะแต่เลือกจริงในตอนที่แม็กกี้พอถามเรื่องโอนเงินแล้วแม็กกี้พยายามแบบทำเป็นลืมตัวเลขให้เรารู้สึกว่าเขาหลอกหรือเปล่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือหลอก
เป็นเรื่อง
ไปเขียนให้เขาเลยที่ธนาคารถูกไหมเขียนโอน
3,000 4,000ก็ว่าไป
ทุกวันนี้แม่รู้ปะ
ไม่จริงค่ะ ไม่จริงค่ะ มันจะมีครึ่งหนึ่งที่แบบเป็นของเราจริงๆแล้วก็อย่างแบบเรื่องทองอ่ะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเราแต่เกิดขึ้นกับเพื่อนเราซึ่งเพื่อนเราอ่ะก็เป็นเพศที่สามเหมือนกัน
จริง อ่า
หนูดูออกเพราะว่าหนูคิดว่าเรื่องจริงน่าจะเป็นเรื่องที่นางเล่าทั้งหมดยกเว้นเรื่องทอง
อ่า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 
เพราะว่าทองมีความอึกอัก
น้ำตาคอเบ้าเลยตอนเล่า
เล่นใหญ่
มันเหมือนตั้งใจจะพยายามตอบให้ไม่ตรงตอบให้ไม่ตรงกับที่เล่า สุดปัง สุดปังสุดปังสุดปัง
จบแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
เออฮะ
บีก่อนเลย
โอเคนะที่ได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหนูเป็นคนที่ไม่อายอยู่แล้วพ่อแม่ก็บอกทั้งหมดขอให้เป็นเรื่องเนี้ยที่บีเล่าอ่ะเป็นอุทาหรณ์แล้วกันบางคนอายแบบจนรู้สึกว่าไม่กล้ามีเพศสัมพันธ์เลยนะแต่จริงๆมันเป็นเรื่องปกติ
ของพี่ปออย่าทำตาม
อือหือ
เพราะว่าเรามีแฟนอยู่แล้วเราก็ควรที่จะรักเดียวใจเดียวแต่ถ้าเกิดแบบอยากลองมีประสบการณ์แซ่บๆก็ได้ไม่ติดแต่ว่า
อ่า
เอ้า
ให้ทำแค่ครั้งเดียวไง จะได้รู้ไงเรียนรู้
คุณชอบหลักการ
เกลียดอ่ะเกลียดให้กันแบบเรียนรู้อ่ะ
นี้
อะอย่างของพี่จริงๆมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดนะหมายถึงว่านี่ก็แอบเที่ยวเร็ว
ใช่ใช่เรื่องอายุเรื่องอายุ
เออเดี๋ยวถึงเวลาเราได้เที่ยวได้แซบแน่นอนไม่ต้องรีบ
ของหนูมันก็เป็นเรื่องของเราของไส ลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแบบถ้าเราเลือกที่จะบอกเขาไปแต่แรกอ่ะมันก็อาจจะไม่ต้องมาโกหกก็ได้อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าเราแบบไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิ์ของร่างกายเราเราบอกเขาแล้วเราก็ตัดสินใจของเราเองได้
อืม
ถูกต้อง
อืม
เออ
ของหนูก็มีสติรอบคอบดีๆพอทุกคนก็เตือนอยู่แล้ว
มีเรื่องหนูที่ถูกคนเดียวปะ
ใช่
เรื่องมึงอะเหมือนตอแหลสุด คือมันพีคแบบพีคอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแหละจนทุกคนตอบแบบไม่ถูกอ่ะ
เอองงเหมือนกันเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราทำหัวข้ออื่นดีไหม
เออ
ได้
อืม
คอมเมนต์เยอะดูเยอะวิวเยอะเราก็อาจจะทำ VP ต่อไปแต่ถ้าน้อยอยู่ก็ โบเบ
เออ
แต่ไม่ทำตาม request นะไม่ต้องขอมา
เดินทางมาถึง 250,000 แล้วแล้วก็อยากแบบจะ 300,000 sub ภายในสิ้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า ไม่เอาซะชื่อนี้ได้เยอะกว่านั้น
อยากได้เยอะกว่านั้นถ้ามันได้เยอะกว่านั้นก็คืออยากให้เยอะกว่านั้นก็รบกวนฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะทุกช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มเลยเนาะคลิปเราผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ติติงกันมาได้เนาะค่ะแล้วก็จะนำมาปรับปรุงเนาะ
เออ อืม อืม
เอาเลยปะพี่หนูคันแผลเห็บ
เอาเลย
ที่เห็บมันกัดอะ
แพ้เห็นตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่เห็บกัดตรงนี้นางยังไม่หายเลยอะ
พี่ไปหาหมอนะ
เอาดีเอาจริง
จริงๆเชื้อราแล้วเขาเรื่องก่อน
ๆมา
พี่โตใจเย็น
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ไม่กี้เหรอ
ตาแข็ง
react
ตาแข็ง
แป๊บนึงคัด มีกินเนี้ย
ตาแข็งมากเลยดอกเนี้ย
โอ้ย
แล้วมันไม่มองนี่นะ
โอ้ย
ก็ความรักไม่ใช่ความลับที่อยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากนอกนะจะ say it yeah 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 ก็ความรักไม่ใช่ความลับเธออยากจะรักทำไมต้องปิด What happened What happened What happened yeah.